หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตา พระนี้เป็นพระที่สร้างในยุคแรก สิ่งที่ปรากฏอยู่คือ คราบเบ้า คราบ ขี้วัว ที่ใช้ในการหล่อพระในอดีต ทุกสิ่งทุกอย่างอายุกว่าร้อยปี น่าจะเป็นพระรุ่นแรกๆในยุคสมัยนั้น การหล่อพระ ไม่ได้สมบูรณ์แบบงดงาม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติในกาลเวลา ในอดีต เมื่อผ่านกาลเวลาอันยาวนาน พระ นี้ ไม่ได้สวยงาม แต่คงคุณค่าทาง ศิลปะวัฒนธรรมและกาลเวลาของ พระเครื่องที่แท้จริงของประเทศไทย ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า หาได้ชมยากสุดๆพระนี้ ผู้สร้างคือ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เนื้อหามวลสาร สิ่งที่ปรากฏมาถึงในยุคนี้ นั่นคืออดีตที่สร้างไว้ แต่คงสภาพเดิมที่เก็บรักษา ของ ผู้คนในยุคนั้น ที่อยู่ บริเวณวัดนั้น ในยุคสมัยนี้ ความก้าวล้ำ ทางวิชาการ ในการค้นคว้าหาความจริงนั้นก้าวล้ำ เกินกว่า สมาคมหลอยถ้อยของประเทศไทย ในยุคสมัยนี้ ถือได้ว่า พวกที่ค้าขายพระ นั้นด้อยความรู้ประสบการณ์ และวาสนา สิ่งที่คงอยู่คือ ความไร้สาระในความจริงทางวิชาการและอดีตการที่ปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตรวจสอบได้ ไม่นาน ระบบจะเข้าสู่สากล คือ ผู้ใด ค้าขายพระเท็จ นำข้อมูลเป็นเท็จ เมื่อสากลนิยมในการตรวจสอบได้อย่างเปิดเผย นั่นคือจุดจบ เมื่อขึ้นไปยังศาลสถิตยุติธรรมในการพิสูจน์ เพียงแค่เมื่อไหร่พระแท้ถูกนำขึ้นไปสู่ระบบที่แท้จริง อย่าลืมความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางด้านโลหะศาสตร์ วิทยา ศิลปกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม สามารถตรวจสอบได้ในทุกสถาน และจะคงปรากฏไว้ในรายงาน เมื่อนำพระที่แท้จริงเข้าไป อาจจะปรากฏว่าพระแท้ พระแท้กว่า และแท้ที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างหนีไม่พ้นแห่งความเป็นจริง ในอดีต พระเหล่านี้ไม่ได้มีเพื่อการค้า แต่มีไว้เพื่อความคุ้มครองหรือมรดกตกทอดของผู้ที่ครอบครองอายุของพระกว่าร้อยปี ปีที่สร้างอาจจะเป็นปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็ได้ หรืออาจจะกล่าวอ้างเที่ยวกับพระท่ามะไฟ ซึ่งปรากฏในยุคแรกๆที่กล่าวขานกัน ส่วนการตรวจสอบนั้น ง่ายมากในยุคสมัยนี้ ขาดอย่างเดียว อย่าไปที่ห้างขายพระ เพราะเขาจะบอกว่าพระแท้ต้องขายได้ พระแท้ต้องผ่านหนังสือ พระแท้ต้องผ่านการประกวด แต่ถามหน่อยเถอะ ผู้ที่บอกว่าเขาประกวดนะกรรมการนะความรู้แค่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมหนีไม่พ้นความจริง และความจริงถ้าปรากฏขึ้นสู่ศาล มันต้องมีเฮกันบ้าง กาลเวลาใกล้บรรลุถึงที่ว่า ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่มีใครสามารถหลอกใครได้แล้วในยุคนี้ น่าสงสารแต่จุดจบแห่งกาลเวลาต้องเกิดขึ้นแน่นอน ในยุคสมัยนี้ เรามีวิชาการที่ก้าวล้ำ มีผู้แสดงมากมาย ขาดแต่เพียงพระแท้ที่แท้จริง ไม่ใช่พระแท้ที่บอกว่าพอติดเครื่องเข้าไปวัดนู่นวัดนี่แล้วบอกว่าแท้สากล คนละปวดหัว ฮ่าฮ่าฮ่าเรียนหาให้พบ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบลง อย่าลืม โลกนั้นแบนมาหลายพันปี กว่าจะกลมได้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่เพี้ยนแม้แต่ว่า กระต่ายบนโลกพระจันทร์ที่ผู้คนในเมืองไทยว่ายตามไป ในเมื่อผู้ใหญ่เขาบอกว่าแม่กระต่ายบนพระจันทร์นั้นสวยจัง กว่าโลกจะก้าวล้ำ ในวงการพระเครื่อง วิทยาศาสตร์นั้นก้าวล้ำมานาน ตั้งแต่การวิวัฒนาการหลังสงครามโลกครั้งที่สอง วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำ แต่คนค้าขายพระก็ยังเลอะเทอะไร้สาระปรากฏให้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างคือความจริงที่หลอกการลบคนรุ่นเก่าไปเผอิญโควิดน่ะเอาไปไม่หมด ยังเหลือเกะกะบ้างพอสมควร ทำใจเถอะกว่าจะไปขึ้นศาลยันฎีกาก็ต้องมีเจ็ดปี ทำใจดีๆ เดี๋ยวเขาก็กลับบ้านเก่ากันหมด ไม่ต้องห่วง ของแท้พระก็ยังอยู่ จู้ฮุกรู้คนที่เรียนรู้ย่อมได้ไว้ นอกนั้นขยะนั่นไซในสนามพระ